น้องตัวเล็กๆ ออกมาแล้ว 48 ชั่วโมงแรกของน้องตัวเล็กๆ จะเป็นยังไงนะ เรามาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ น้องมากกี้ Smart Kid Ambassador 2020 ค่ะ วันนี้หนูอยู่กับน้ำหมอวรุณผู้ที่จะมาให้คำตอบเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะน้ำหมอ
สวัสดีค่ะน้องมากกี้
48 ชั่วโมงแรกของน้องตัวเล็กสำคัญอย่างไรแล้วเราต้องดูแลน้องอย่างไรบ้างคะ
โอเคก็คือ 48 ชั่วโมงแรกเนี่ยสำคัญมากเลยเนาะเพราะว่าน้องเนี่ยจากอยู่ในท้องเนี่ยเขาต้องออกมาหายใจเองข้างนอกนะคะน้องมากกี้ซึ่งที่โรงพยาบาลเราเนี่ยก็มีการดูแลอย่างใกล้ชิดเลยตั้งแต่น้องออกมาจากท้องคุณแม่เลยค่ะก็ตั้งแต่แรกที่ออกมาใช่ไหมคะหมอก็จะพาน้องมานะคะที่ห้องเนอร์เซอรี่ก็คือห้องนี้นะคะเขาก็จะได้มาอยู่ในตู้อบเพื่อที่จะทำให้อุณหภูมิของน้องเนี่ยคงที่ก่อนแล้วก็ตรวจเรื่องของการหายใจเรื่องของหัวใจนะคะแล้วก็เรื่องของน้ำตาลในเลือดด้วยค่ะกรณีที่เราสงสัยภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำนะคะแล้วก็ จะมีการเจาะเลือดนะคะเพื่อดูค่าเหลืองดูค่าซีดนะคะแล้วก็ดูกรุ๊ปเลือดด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังมีการฉีดวัคซีนนะคะตับอักเสบ B แล้วก็ BCG ให้น้องภายใน 24 ชั่วโมงแรกด้วยค่ะ ตัววัคซีน BCG แล้วก็ HBV เนี่ยนะคะเป็นวัคซีนมาตรฐานที่เด็กไทยทุกคนต้องได้รับนะคะในช่วงแรกเกิดค่ะ HBV เนี่ยคือไวรัสตับอักเสบ B นะคะแล้วก็ BCG เนี่ยคือวัคซีนที่เราฉีดที่ต้นแขนนะคะเพื่อทำให้มีภูมิคุ้มกันต่อวัณโรคค่ะนอกจากนี้เนี่ยหมอก็จะตรวจร่างกายให้ครบถ้วนเลยค่ะว่าน้องมีภาวะผิดปกติอะไรบ้างหรือเปล่านะคะหลังจากนั้นถ้าน้องอาการคงที่แล้วภายใน2ชั่วโมงค่ะเราก็จะพาน้องนะคะไปที่ห้องของคุณแม่เลยค่ะเพื่อที่น้องเนี่ยจะได้ดื่มนมจากเต้าแล้วก็ได้รับไออุ่นจากคุณแม่นะคะ พอถึงวันที่2ก็คือ48ชั่วโมงนะคะนอกจากการดูแลโดยทั่วไปเหล่านี้แล้วเนี่ยเรายังจะให้มีการสอนคุณพ่อคุณแม่ใน master class นะคะเพื่อที่จะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถดูแลเด็กแรกเกิดได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำนะคะการป้อนนมการเช็ดสะดือหรือว่าการเช็ดดูแลในแพมเพิร์สนะคะน้องมากกี้คะถึงเวลาที่เราจะไปให้นมน้องพอดีเลย
ว้าว น้องมากกี้ขอตามไปดูด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เย้ งั้นเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เราต้องล้างมือก่อนเจอน้องนะคะ น้องตัวเล็กๆ น่ารักมากเลยค่ะ เห็นแล้วมากกี้รู้สึกรักคุณแม่มากเลยค่ะ ขอขอบคุณน้าหมอโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์ที่มาให้คำตอบการดูแลน้องตัวเล็กๆ สำหรับวันนี้มากกี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สิริโรจน์จัดให้